มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับเราก็มาดูรูปนี้กันนะครับว่าสีขาวเอาชนะสีดำได้ไหมนะครับถ้าได้นะครับ หนีดีไล่ดีกี่ทีจนนะครับตอนนี้จะเห็นว่าขาวเดินก่อนนะครับ มันเป็นทีอยู่นะครับเห็นไหมเข้าไปแล้วมันอับนะครับนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็ต้องมีการแก้ทีนะครับเรามาดู ตาแรกนะครับ หนึ่งนะครับ เดินขุนนะครับสองนะครับ ถอยขุนขึ้นมานะครับตาหนึ่งครับสามนะครับ ทีนี้ก็สามนะครับทีนี้ก็มาดูครับมีทางเลือกหนึ่งนะครับสองนะครับ เอาเอาเข้ามุมก่อนนะครับ เราก็เดิน ขุนเข้าไปครับสี่ครับ ติดนะครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับเห็นไหมครับพอแก้ทีเสร็จแล้วนะครับ แปดครับ เก้าครับจนตาที่เก้านะครับ อ่ะเรามาดูใหม่นะครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับขยับขุนขึ้นมาครับ ทีนี้ติดมั่งนะครับ ติดครับ สี่นะครับ ห้าครับ ทีนี้ตาที่ห้านะครับก็มีเลือกสองตานะครับห้าครับก็อันนี้ก่อนนะครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบครับอ่าเพิ่มมาอีกหนึ่งตาตอนนี้สิบนะครับอ่ะเรามาดูใหม่อีก ท่อนแยกนึงนะครับก็เดินเบี้ยเหมือนเดิมครับหนึ่งครับ สองครับ สามครับขยับมันเหมือนเดิมนะครับ ติดครับ สี่ครับ ห้าครับ ทีนี้เราไม่ไปตานี้แล้วนะครับตอนนี้ครับ หกครับ เจ็ดครับ เจ็ดครับ แปดนะครับเป็นการแก้ทีหลายกระทอกนะครับ เก้าครับ สิบลุกครับ คุณต้องขึ้นมาตาเดียวนะครับ สิบเอ็ดนะครับ ก็สรุปว่าจนนะครับ ไล่ดีหนีเก่งนะครับ สิบทีหนีสิบเอ็ดทีไล่นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ